EP 3 วันจะส่งน้ำพริก100 กว่าโลไปดูบรรยากาศกัน เสียงวันนี้อาจจะแหบๆหน่อยนะครับ น้ำพริกปลาทูแมงดาผมทำเผื่อไว้เยอะเลยนะครับ สามารถสั่งได้ครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นให้กับพี่ๆน้องๆที่อยากสั่งจริงๆ แล้วสู้ค่าจัดส่งไม่ไหว ผมจะช่วยค่าจัดส่งให้ครึ่งหนึ่งหรือ 100 บาทต่อ 1 บ้าน โปรโมชั่นนี้จะหมดอายุเที่ยงคืนวันที่ 7 ครับผม พี่ๆน้องๆทักมาเยอะเลยครับผม แต่สู้ค่าจัดส่งไม่ไหวออเดอร์นัดรับวันนี้ผมไม่มีเวลาโทรไปเลยนะครับวันพรุ่งนี้ผมโทรไปหานะครับ เช้ามาดูน้องวัวแล้วก็บิดรถมาบ้านแม่ จุดไฟแล้วก็ทำความสะอาด คืนกว่าจะเคี่ยวแคบหมูเสร็จก็ปาประมาณเกือบเที่ยงคืนครับ นอนเหมือนไม่ได้นอน6 โมงเช้าต้องตื่นครับ ช่วยก็ค่อยมาทีละคน2คน ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้พี่เขามาช่วยล้างพริกล้างหอมแดงน้ำยาที่ผมได้ซื้อไว้ติดบ้าน พริกล้างผักล้างผลไม้ทำความสะอาดไข่พยาธิอะไรต่างๆ ที่มันติดค้างมาพริกหรืออยู่ในผักสดหรืออยู่กับผลไม้ ผมล้างน้ำ 3-4 รอบ ล้างพริกจนน้ำพริกสะอาดถึงจะหยุดล้างครับ ขั้นตอนหรือวิธีการทำน้ำพริกปลาทูแมงดา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเตรียมอุปกรณ์ส่วนผสม และก็วิธีการทำมีหลายขั้นตอนมากๆ กว่าจะได้เป็นน้ำพริกปลาทูแมงดา ตอนแรกตั้งแต่เด็ดพริก 100 กว่าโลแสบมือกันไม่ว่าเล่นเลยครับ แกะหอมแดงด้วยยิ่งใหญ่ครับผมตาแดงกันทุกคน คุณทีมงานชุดนี้มากๆเลยนะครับผมเต็มที่กับงานทุกคนเลยครับนี่ก็ล้างพริกล้างหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ผมจุดไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ที่แล้วเอากระทะตั้งเตาถ่าน2ใบวอร์มกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย ให้น้ำมันเคลือบกระทะเราใส่พริกคั่วในกระทะแล้วมันก็จะง่ายครับผมได้ที่แล้วผมก็เอาพริกลงไปในกระทะทันทีครับร้อนๆเอาพริกเอาหอมลงไปในกระทะเราก็จะได้ยินเสียงเอกลักษณ์ของความอร่อยพริกปลาทูแมงดาชุดนี้ผมใส่ใจทุกขั้นตอนปลาทูผมก็ซื้อมาใส่เพิ่มอีกครับให้น้ำพริกปลาทูแมงดาของผมล็อตนี้เพิ่มความหอมความแซ่บความนัวของพริกใครได้ลองแล้วได้ชิมแล้วมารีวิวให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผมจอมหอมแดงปลาทูไม่พอผมก็ไปซื้อมาเพิ่มครับซื้อยาชูกำลังและเครื่องดื่มต่างๆติดมือมาด้วยครับถึงปุ๊บผมก็ให้โซนคั่วพริกจัดการมาโซนเด็ดพริกครับผมประจอมกลิ่นหอมๆเตะจมูกนี่ผมจะใส่กระปุกให้ฟรีทุกบ้านเลยนะครับจอมก็มีขายตลอดนะครับผม1กิโล130 บาทครับพริกเสร็จผมก็มาทอดแคบหมูต่อครับแคบหมูผมจะทอด3รอบนะครับพี่ๆน้องๆสั่งไปก็ทอดอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าเวฟก็ได้ครับแคบหมูโบราณผมก็จะเปิดรับออเดอร์ตลอดนะครับอาหารทุกอย่างผมเน้นเตาถ่าน 100% ครับนี่ก็ถึงเวลาคลุกเคล้าพริกลงไปเนื้อปลาทูเนื้อปลาซาบะผมก็จะใส่น้ำปลาร้าสูตรเด็ดของแม่ผมลงไปด้วยใส่น้ำปลาเล็กน้อยเพื่อให้น้ำพริกมีกลิ่นหอมมากขึ้นแพ็คของก็จะเป็นหลานสาวของผมเองครับ ส่วนแผนกตักปลาจ่อมก็จะเป็นพี่สะใภ้ของผมเองครับแม่ค้าขายปลาจ่อมคืออยู่เด้นี่เวลาจัดส่งสินค้าเริ่มกระทันชิดแล้วให้ทุกคนหยุดงานที่ทำอยู่แล้วก็มาช่วยกันตรงนี้ให้เสร็จครับคนส่งรถแช่แข็งมันมีเวลาของเขาครับเดินน้ำพริกปลาทู100 กว่าบ้านเป็นอะไรที่มันท้าทายมากๆเลยนะครับสำหรับใครหลายคนถ้าทำขนาดนี้กลัวใช่ไหมครับสำหรับผมมันผ่านจุดนั้นมาแล้วครับว่าชีวิตเราจะเจออะไรผลสุดท้ายต้องปล่อยให้มันเจอทุกรูปแบบจะดีกับตัวเราในวันข้างหน้าม มากๆครับนี้ผมเอาส่วนผสมคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรีบตักน้ำพริกใส่กล่องทันที แคบหมูไม่พอกันนะครับผมทำวันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งครับหนังหมูหรือแคบหมูได้วันละ 10 กิโลเท่านั้นครับบ้านผมจะฟรีปลาจ่อมให้นะครับผมตัวนี้ย้ำเลยผมรีบเร่งแพ็คสินค้าไวที่สุดเพราะเวลากระชั้นชิดแล้วครับเริ่มต้นของผมกว่าผมจะเดินมาถึงจุดนี้ได้จะได้เห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของผมได้ผมทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วทำเล่าทำเป็นปีๆกว่าจะได้ภาพเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่มันจะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของเราพริกปลาทูแมงดาล็อตนี้ใช้คนทำ10 คนครับคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆครับผมขอบคุณจากหัวใจณที่นี้เลยครับเริ่มลำเลียงเอาสิ่งของขึ้นรถทันทีครับนี้เวลากระชั้นชิดมากๆฝนก็จะตกอีกผมไม่ทำตัวเองให้พร้อมมาก่อนสงสัยจะทำอะไรไม่ถูกแน่นอนครับออเดอร์ที่ไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่แมงดาผมจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับนี้ผมไม่สามารถจัดส่งให้ครบทุกบ้านได้นะครับรีบเดินทางไปขนส่งทันทีไปถึงสาขาผมก็รีบเอากล่องลงทันทีและก็ต้องชั่งกล่องทุกกล่องให้น้องพนักงานไว้ค้าของเราก็จะได้ไปไวด้วยครับน้องชายที่ทำงานให้พ่อเลี้ยงนั่งดูสิ่งของที่ผมไว้ท้ายรถเต่าพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนก็ส่งเขามาหอรายชื่อเอกสารต่างๆก็ได้เขาช่วยนี่แหละครับคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนผมนะครับขอบคุณจากหัวใจและก็ขอบคุณผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณครับค่าเดินทาง 2-3 วันรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับค่าเสียหายทักหาผมได้เลยครับเจอกัน EP 4ครับ